สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฟังเพลินสตอรี่ วันนี้จะมาเล่าเรื่องลุงข้างบ้านใจดี พร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ ฉันกับสามีเพิ่งซื้อบ้าน เป็นบ้านมือสอง และย้ายมาอยู่ด้วยกัน เป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมาก เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น และมีสวนหย่อมเล็กๆรอบบ้าน ซึ่งก็ถูกใจฉันมาก เพราะฉันเป็นคนชอบต้นไม้ และชอบจัดสวนมากๆ ฉันกับสามีทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง จะหยุดงานวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ และวันนี้ก็เป็นวันหยุด พวกเราก็เลยย้ายของเข้าบ้านกัน วันนี้ช่วยกันจัดกว่าจะเสร็จก็เกือบเย็นเลยค่ะ ฉันเลยไปซื้อกับข้าวแถวหน้าหมู่บ้าน และให้สามีจัดของรอไปก่อน ฉันปั่นจักรยานไปซื้อกับข้าว เพราะฉันขี่รถยนต์ไม่เป็น ส่วนใหญ่แฟนจะเป็นคนขับรถยนต์ โชคดีที่เอาจักรยานมาด้วยค่ะ เลยได้มาไว้ซื้อของแถวใกล้ๆบ้านได้ หลังจากซื้อกับข้าวกลับมา กำลังจะถึงบ้าน เห็นลุงผู้ชายคนหนึ่งกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน เขามองมาทางฉันแล้วยิ้มให้ บ้านเขาอยู่ติดกับบ้านฉัน ฉันก็ยิ้มทักทายเขา เพราะอยู่บ้านติดกัน ฉันกับแฟนกินข้าวเสร็จก็ไปพักผ่อนกันข้างบนค่ะ เริ่มเหนื่อยล้าจากการจัดของทั้งวัน ก็อยากนอนพักค่ะ แต่แฟนเราบอกว่าอยากฉลองที่นอนใหม่ ก็เลยกวนเราจนได้ เช้านี้เรากับแฟนก็ต้องไปทำงานแล้วค่ะ เรากับแฟนทำงานอยู่คนละบริษัท เราขึ้นรถยนต์ไปกับแฟน และแฟนเราก็จะไปส่งเราที่บริษัทก่อน แล้วเขาก็ขับรถไปทำงานต่อ ออกมาจากบ้านก็เจอลุงข้างบ้านกำลังรดน้ำต้นไม้เหมือนเดิมค่ะ เราก็ยิ้มให้แกตามปกติ ผ่านไป2 อาทิตย์ที่เราย้ายมาอยู่บ้านใหม่ เราก็ได้คุยกับลุงข้างบ้าน วันนั้นเป็นวันหยุดเรา เรากำลังปลูกต้นไม้อยู่ข้างๆบ้าน ลุงแกก็ทำสวนอยู่ข้างๆบ้านแก ฉันเลยมีโอกาสได้คุยกับแกผ่านรั้วบ้าน รั้วบ้านจะไม่สูงมากค่ะ เลยรู้ว่าแกเป็นข้าราชการบำนาญที่เกษียณแล้ว แกเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ จะเห็นว่ารอบๆบ้านของแกมีแต่ต้นไม้ประดับ ทั้งไม้ประดับไม้ยืนต้นเต็มไปหมด แกชื่อลุงพล แกอยู่คนเดียว นานๆทีลูกของแกก็จะมาเยี่ยมแกค่ะ พออยู่นานไป ฉันกับแฟนก็สนิทกับลุงพลมากขึ้น วันไหนที่บ้านเราทำหมูกระทะกินกัน ตรงสวนข้างบ้าน เราก็จะชวนลุงพลมากินด้วยกัน แฟนเรากับลุงพลดูจะคุยถูกคอกันค่ะ ยิ่งนานไปครอบครัวเราก็สนิทกับลุงพล วันไหนเราทำกับข้าวเยอะ เราก็จะแบ่งปันไปที่บ้านลุงพลเป็นประจำ ลุงพลก็ชอบแบ่งต้นไม้มาให้เราได้เอามาปลูกเป็นประจำ วันนี้เป็นวันหยุดของเราและแฟน เราเลยหาอะไรทำกินกันกับแฟน แฟนเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวราดหน้า เราเลยออกไปซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยว แต่พอจะออกไปหน้าบ้าน เห็นรถแท็กซี่คันหนึ่งเข้ามาจอดที่หน้าบ้านของลุงพล เราก็คิดว่าน่าจะเป็นญาติของลุงพล ก็เลยไม่ได้สนใจ มองว่าใครจะลงจากรถ เราเลยรีบปั่นจักรยานออกไป ซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวที่หน้าปากซอย พอขี่รถกลับมาบ้าน เราก็ไม่เห็นรถแท็กซี่แล้วค่ะ มองเข้าไปก็ไม่เห็นมีใคร อยู่ที่หน้าบ้านลุงพล แต่ฉันก็ไม่ได้แปลกใจอะไรค่ะ รีบไปทำก๋วยเตี๋ยวราดหน้าให้สามีกิน วันนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเยอะเลยค่ะ แฟนเราเลยบอกว่าให้เราเอาก๋วยเตี๋ยวราดหน้าไปให้ลุงพลด้วย เราก็เลยเอาไปให้แก มองหาแกตามสวน ก็ไม่เห็นแก เลยเดินอ้อมไปหน้าบ้าน เพื่อเดินเข้าทางหน้าบ้าน พอถึงหน้าบ้านแก ว่าจะตะโกนเรียก แต่เห็นรองเท้าผู้หญิงเสียก่อน ก็เลยไม่เรียก เลยเดินย่องๆเข้าไปเบาๆ เพราะความอยากรู้ว่ารองเท้าผู้หญิงเป็นของใคร แต่พอเข้าไปก็ต้องตกใจค่ะ ฉันรีบนั่งลง แล้วหลบอยู่ใต้โต๊ะทำงานของลุงพลทันที ถ้วยราดหน้าที่ฉันถือมา เกือบจะหล่นจากมือฉันให้ได้ ฉันเห็นลุงพลกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นน่าจะอายุประมาณ50 ปีได้ค่ะ ลุงพลกับผู้หญิงคนนั้นกำลังเล่นจ้ำจี้กันอยู่บนโซฟาตัวยาว ตอนแรกที่ฉันเห็น ฉันตกใจรีบหลบใต้โต๊ะทำงาน แล้วกะว่าจะหาทางรีบออกจากบ้านลุงพลให้ไวที่สุด แต่พอเห็นลีลาหนังสดลุงพลกับผู้หญิงวัยทองคนนั้น อดที่จะแอบดูไม่ได้จริงๆ เพราะลีลาท่าทางของคนแก่สองคนนั้น ไม่ธรรมดา เหมือนได้ดูหนังเอ็กดีๆเลยค่ะ ลุงพลเห็นแกแก่ๆอย่างนั้น แต่แกในวัย60กว่า ไม่ธรรมดาเลย ถ้าเทียบกับแฟนฉันแล้ว แฟนฉันยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของลุงพลเลยค่ะ ในความคิดฉันคิดว่าคนแก่จะไม่ปึงปังเหมือนหนุ่มๆ แต่ฉันก็คิดผิดไปแล้วค่ะ พอมาเห็นลุงพล ฉันแอบดูจนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ บวกกับอารมณ์มันวูบวาบอย่างบอกไม่ถูก ฉันแอบอยู่หลังโต๊ะจนนานครึ่งชั่วโมงกว่าได้ กว่าลุงพลกับผู้หญิงคนนั้น จะถึงจุดหมาย ช่วงที่ลุงพลกับผู้หญิงวัยทองคนนั้นไปอาบน้ำที่ห้องน้ำ ฉันรีบเดินออกไปจากบ้านลุงพลทันที ด้วยความรีบร้อน ฉันเลยลืมถ้วยราดหน้าไว้ที่หลังโต๊ะทำงานของลุงพล แต่ฉันก็ไม่กล้ากลับไปเอา เลยปล่อยเลยตามเลย พอมาถึงบ้าน แฟนฉันก็ถามว่าฉันไปไหนทำไมนาน ฉันก็เลยบอกกับแฟนว่า เจอญาติของลุงพลมาเยี่ยมลุงพลที่บ้าน ฉันก็เลยคุยกับเขา ฉันไม่กล้าบอกแฟนหรอกค่ะว่าไปเจออะไรมา ถ้าบอกไป แฟนของฉัน เขาอาจจะมองและไม่ไว้ใจลุงพล และเดี๋ยวจะเป็นว่าห้ามฉันไม่ให้ไปคุยกับลุงพล ฉันก็เลยไม่บอกดีกว่า ฉันนอนเล่นกับแฟนอยู่ในบ้าน อารมณ์ยังค้างอยู่ จากที่กลับจากบ้านของลุงพล ฉันก็เลยชวนแฟนเล่นจ้ำจี้ตอนกลางวันซะเลยค่ะ หลายวันผ่านไป ฉันกำลังเอาต้นไม้ที่ซื้อมาเปลี่ยนใส่กระถางอยู่ ลุงพลแกก็มาเรียกฉันอยู่ตรงข้างๆรั้ว ลุงพลเห็นฉันกำลังปลูกต้นไม้อยู่ ก็เลยบอกฉันว่า ที่บ้านแกกำลังแยกบอนสีอยู่ พอแตกหน่อเยอะเลย แกปลูกไม่หมดเลยให้ฉันเข้าไปเอาต้นบอนสีที่บ้านแก ฉันก็ไปเอา ตอนนั้นแฟนฉันไม่อยู่ เอารถไปเช็คระยะที่ศูนย์รถยนต์ ฉันเลยอยู่คนเดียว ฉันเข้าไปในบ้านลุงพล เห็นลุงพลเตรียมดินใส่กระถางเตรียมที่จะปลูกเหมือนกัน บอนสีที่บ้านแกมีเยอะแยะไปหมดหลายสายพันธุ์ แกชอบซื้อมาแล้วมาผ่าหน่อชำเอา จนแกมีบอนสีเยอะ แล้วแกก็แบ่งให้ฉันหลายต้นเลยค่ะ ฉันยังช่วยลุงพลเอาดินใส่กระถาง เพราะแกทำคนเดียวหลายต้นที่แกปลูก ก็เลยช่วยแกค่ะ เพราะแกมีน้ำใจแบ่งบอนสี สวยๆมาให้ฉันปลูก ฉันก็เลยช่วยแก ปลูกเสร็จ ฉันก็ไปล้างมือ ตรงก๊อกน้ำหลังบ้านของลุงพล ลุงพลตามฉันมาล้างมือด้วย แล้วบอกฉันว่าอย่าเพิ่งไป จะมีอะไรให้ฉันค่ะ แกให้ฉันเข้าไปในบ้านของแก ฉันก็เดินตามแกเข้าไปค่ะ แกหยิบถ้วยแล้วเอามาให้ฉัน ตอนแรกฉันก็งง มานึกอีกที นั่นมันถ้วยราดหน้า ที่ฉันเอามาให้ลุงพลเมื่อหลายวันก่อน วันที่ฉันแอบเห็นแกกับผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเล่นหนังสดกันอยู่ พอแกยื่นถ้วยให้ฉัน แกก็ถามฉันว่า ถ้วยนี่ของฉันใช่ไหม ฉันก็ตกใจสีหน้าเลิกลัก แล้วก็บอกแกว่าเป็นถ้วยของฉันเอง แกมองหน้าฉัน แกก็ยิ้ม แล้วแกก็ถามฉันต่อว่า วันนั้นฉันเห็นแกไหม ฉันก็ทำหน้าเลิกลักไม่กล้าตอบ ได้แต่ยิ้มยิ้ม แล้วแกก็ถามฉันอีกว่า เห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ฉันหน้าร้อนเผาเลือดสูบฉีดขึ้นมาทันที ลุงพลเข้ามาใกล้ๆฉัน แล้วเอามือทั้งสองข้างจับที่ไหล่ของฉัน หลังจากนั้น ถ้วยที่อยู่บนมือของฉัน มันก็หล่นลงพื้นทันที ฉันจึงได้รู้ว่าที่ฉันเคยคิดว่าคนแก่ไม่มีน้ำยา จริงๆ ฉันคิดผิดแล้ว ไม่ใช่ทุกคนเสมอไป อย่างที่เขาบอกว่า เตะปี๊บยังดัง มันยังมีอยู่จริงค่ะ ฉันเสร็จกิจกรรมร่วมกันกับลุงพลแล้ว ฉันก็รีบกลับบ้าน พร้อมกับต้นบอนสีหลายต้นเลยค่ะ ลุงพลให้ฉันไปเยอะเลย ฉันเลยต้องไปหาซื้อกระถางต้นไม้มาเพิ่ม ปลูกต้นไม้ไป ฉันก็ยังคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างฉันกับลุงพล ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันอีกหรือเปล่า มันก็ตื่นเต้นดีนะคะ ได้ทำอะไรที่เราไม่เคย ถือเป็นประสบการณ์ชีวิตอีกแบบหนึ่ง ประสบการณ์ชีวิตที่ไม่อาจบอกใครได้ จบบริบูรณ์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ